ปะปาหมู่บ้านโคกมะกอก หมู่ที่ สิบเอ็ด ก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นประปาผิวดิน เพื่อรองรับความต้องการของประชาชน สามหมู่บ้าน คือ หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านโคกมะกอก หมู่ที่ สิบสอง บ้านโคกมะกอก และหมู่ที่ สิบสาม บ้านใหม่สมบูรณ์ รวม สองร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน ระบบประปาหมู่บ้านผลิตน้ำโดยพึ่งพาน้ำดิบจากลำห้วยไผ่ ซึ่งลำเลียงน้ำจากลำตะคอง มีกำลังสำรองอย่างเพียงพอในขณะนั้น ปัจจุบันประปาหมู่บ้านโคกมะกอกดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง รวมเวลา ยี่สิบแปด ปีเต็ม ทำให้โครงสร้างของระบบมีความเสื่อมโทรมตามอายุขัย ประกอบกับจำนวนประชากรทั้งสามหมู่บ้านมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ความต้องการการใช้น้ำเพิ่มขึ้นถึง หกร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน ส่งผลให้เครื่องสูบน้ำต้องทำงานหนักขึ้น ระบบควบคุมที่มีอยู่เกิดการชำรุดเสียหายครั้งแล้วครั้งเล่า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ ระบบประปาหมู่บ้านจมอยู่ใต้กระแสน้ำนานถึงเจ็ดวัน หลังจากนั้นการให้บริการก็ต้องประสบกับปัญหาเรื้อรัง และหยุดให้บริการเพื่อซ่อมบำรุงอย่างเป็นระยะระยะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกิดภาวะฝนแล้ง ปัญหาที่ชาวบ้านโคกมะกอกได้รับอย่างรวดเร็ว คือการสำรองน้ำดิบจากลำห้วยไผ่มีสภาพตื้นเขิน ปริมาณน้ำสำรองได้เต็มที่เพียงสามสัปดาห์ต่อการสูบเต็มหนึ่งครั้ง ปัญหาการดำเนินงานจึงขัดข้องไปทุกช่วงระบบตั้งแต่ระบบสำรองน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ระบบท่อลำเลียงที่มีอายุกว่า ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเสื่อมโทรมตามอายุขัยและไม่ทั่วถึง ระบบเครื่องยนต์ที่ชำรุดเนื่องจากการทำงานอย่างหนักรองรับประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ระบบประปาหมู่บ้านโคกมะกอก ซึ่งมีอายุกว่า ยี่สิบแปด ปี จึงเป็นปัญหาที่ประชาชนชาวบ้านโคกมะกอก หมู่ สิบเอ็ด หมู่ สิบสอง และหมู่ สิบสาม บ้านใหม่สมบูรณ์ ตำบลบุ่งขี้เหล็ก อำเภอสูงเนิน หยิบยกขึ้นเป็นปัญหาหลักในทุกเวที เพื่อต่อสู้ดิ้นรน อย่างที่สุด ณ วันนี้การแก้ไขปัญหาล้วนเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งการปรับปรุงแก้ไขอย่างสมบูรณ์และยั่งยืน ยังอยู่ในการเฝ้าคอยของประชาชนชาวบ้านโคกมะกอก ต่อไป